สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 25 เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว ข่อยมาแต่สวนยาง ปุ๋ยมาเล่นนำนี่พี่น้อง ได้มิ่มสองฮัง โอ้ย อีนี่แหม <laughs> เดี๋ยวข่อยพาไปขุดเอาหน่อไม้พี่น้อง พาไปขุดหน่อไม้ไปกินกับป่น มิ่มได้สองฮังจ้ะ มื้อวานก็ยังสองฮังอยู่ นี่ก็ยังเป็นอ้วนอัว เอ๊ะ ย้อนไกลไปบูมก่อน ข่อยพาไปหมู่เจ้าไปขุดอันหน่อไม้ ปุ๋ยมา ตามมา อ่ะ ตามมา เดี๋ยวพี่ นี่ บูมก็ผิด พาไปขุดหน่อไม้มากินกับป่น ไปเบิ่งบูม บูมหาหนูไป เบิ่งบูมหาหนูแล้วไป ไปหาบูมพุ้นนะ บูมหาหนูพุ้นนะ พี่น้อง ลำไยก็ว่าเป็นดอก ไปยังบ่ได้กินดอก ไป ก็รู้ใส่เสื้อแขนยาวมาฮ้อนจังเลย ฮะ เอาเนาะ ทำนี่อยู่นึกว่าแต่หน่อใหญ่ จัก อีนี่ก็อ้วนอ้วนหนีบหนานกัน <laughs> มึงบอกว่าไก่ไม่เห็นหยัง
ที่นั่นเตรียมเข้าไปซับไว้เลยนะ
มาปุยไปหาซอยบูมไป เบิ่งดูมีหนูปะ หาซอยบูมเร็ว เพื่อนน่ะ คนบอกนะหันหน้าใส่เด้อ
โอ้ย เสียงแม่งก็เขาเดียว
ปุยนะพี่ มึงไปหยังฮะ
ย่านเสียง
นะพี่ ปุยนะพี่ น้องไปกินตัวจีปลาทูมาป่นกินกับแจ่วแซ่บๆ นี่ บูมว่าเห็นหน่อไม้หลายเห็นดิ
โอ้ ขวดยังกินไม่หนีวะ มันซับนี่
หืม
ขวดยัง
เดี๋ยว
อันตราย
ปุยนะพี่ หาอายเด้อ หยังก็ขา โอ้ย ต้นหวาย เขายังจะเก็บขาหน่อย ต้นหวาย นี่ ต้นหวายแบบแทงขา ได้แล้วจ้า นี่ ไปต้มกับอันกับป่น เผ็ดๆ จักหน่อยนี่ เห็นบ่ กล้องก็
กูอยากหาหน่อดินมันบ่มีบ่ปะ
เออ โอ้ย น้องทางย่างก็ย่างยาก
หาหน่อดินบ่มีปะ
จักหน่อดินหน่อหยังบ่รู้จักดอก ให้บูมขุดจักหน่อยก่อนพี่น้อง ปุย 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 มึงเฮ็ดหยัง อยู่กับย่าบ่ กับปู่กับย่าบ่ เอะ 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 หากัดแต่มือ ฉวบ ฉวบ อีปุยมาแล้ว แม่นบ่ปุย มึงเฮ็ดหยังอยู่กับปู่กับย่าบ่ หืม เบิ่งบูมขุดหน่อไม้ไป เร็ว มึงบูมขุดหน่อไม้เร็ว หัวแต่ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องให้บูมขุดก่อนมันหลายกออยู่จ้ะพี่น้องนี่หนึ่งกอ สอง สาม สี่กอ ให้บูมไปขุด <laughs> ไปนั่งเหรียญล่อ หัวมาใส่อีกสองหัวมันใส่อีกกระป่นปลาทูแซ่บๆก็สิหวานดี ใส่บูมขุดอีกก่อนพี่น้องได้หลายซ้ำใด พี่น้องมันหลายอยู่แต่นอยาวก็หลายนี่เห็นมัน หลายอยู่ คือบ่ขุดเอามื้อนี้บ่เอาบ่ กระบวม หลายอยู่พี่น้องอันนอยาวบูมมันบ่อยากเอามันบ่แซ่บพุ่นน่ะสองนอน ว่าแม่งมีก็หลายค่ะคนนี้จะเป็นหยังยุ่งก็หลาย น้องหลายอยู่เพิ่น บูมมันเรียกเอายาวๆหลายบ่อยากเอา เอาบ่แซ่บ อีปุยไปแล้วบ่อีปุย นี่นอนอีกแล้วนี่กำลังกินเลยนี่นอน บูมขุดด่วนพี่น้องโอ้ยตายก็บ่ค่อยเห็นดอก หลายอยู่ บูมสับก่อน ฝนตกใส่มันได้สองสามมื้อมันก็เลยอันนั้น
ใจใช่ไหม
เอาบ่เอาบ่น้อยยาวๆเนี่ย นี่ อุ้ย ไปโลดหยัง
เออมันเป็นมีบ้องแล้วมันบ่แซ่บมา
บูมมาเอาอันนี้ นี่นะบูมไอเห็นน่ะ นี่ นี่แม่ นี่แม่ถ้าว่าแซ่บดีเด้เนี่ย นี่ ถ้าขวด นี่
สูงแล้วบ่
บ่เนี่ยค่าเนี่ย นี่แม่ น่ะ โอ้ยหอนครับพี่น้องเอ้ย นี่ เนาะ ก็วันหนึ่งโยนกองอยู่หั่นกระบุงคู่กัน ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยฝนสิตกอยู่เลยหมู่บ้านฝนก็ตก ถ้าบ่ตกแห้งปานใดดอก เอาเหี่ยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาวางไว้ก่อน โอ้ยแม่งมีหลายครับตอนแต่หนาคน แซ่บบ่เนี่ย
เออ
ยายเห็นน่ะ
บ่
บ่แซ่บบ่แล้วไหนมันก็สิแซ่บ
ขาว
โอ้ย ขาวๆแบบน้อเนี่ย
เออ
นี่น้องบูมขาวๆเป็นอย่างน้อนี่มันหวานบ่ขาวๆแบบนี้
หวานเหรอ
นี่
นอดินเนาะบ่รู้
บ่สะโคบ บ่รู้บ่เคยขุดจักเที่ย กล้องบ่โฟกัสได้บ่นี่ เห็นบ่พี่น้องกล้องก็บ่โฟกัสดอกมันเป็นนอขาวๆ
โอ้นะครับ มีแต่หัวเอา
<laughs> ซ้ำนี่ให้บูมขุดก่อนก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปสิยาวค่ะโคตร ได้ส่ำนี้ละพี่น้อง บูมว่ามันบ่อยากเอาหน่อยาวนี่ ส่ำนี้พอกินสองคน บูมกำลังปอกอยู่ ให้บูมปอกก่อนพี่น้อง ค่อยสิถ่ายเบิ่งว่าได้หลายส่ำใด ปอกล้างงามๆ ก่อนค่อยเบิ่ง น้องปอกแล้วก็ได้ส่ำนี้ละ <laughs> พ่อยอมันกินคาบเดียวก็เบิดนี่ ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องนี่ เอาใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง